สวัสดีครับผมอยู่กับผมลูกพี่เมฆกับลูกพี่พาพังเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามา เปิดเผยแผน Manager 424 ที่ทุกคนตามหากันนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งแผนที่ผมใช้เป็นแผนหลักในการตะลุย Manager ในซีซั่นนี้นะครับโหมดผู้จัดการทีมเดี๋ยวจะหาว่าพูด Manager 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 พี่พูดภาษาไทยหน่อยได้ไหมฟังไม่ออกโหมดผู้จัดการทีมครับผมนะฮะก็อ่ะลุยกันไป ซึ่งโหมดนี้เนี่ยผมบอกก่อนว่าการจัดตัวนั้นเนี่ย ถ้าตัวใครไม่ดีจริงอย่าหาเล่นนะครับ ไม่ได้อวดอ้างทีมตัวเองว่าทีมดีหรืออะไร แต่ว่ามันเป็นแผนหนึ่งที่มันเป็น high risk high return คือได้ก็ได้เลย ถ้าพังคือพังเลยนะครับ เพราะว่า มันเน้นไปการโจมตีค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วก็ ในส่วนของการป้องกันเนี่ย แทบจะไม่มีใครโซนป้องกันก่อนจะถึงแผงหลังเลยนะครับ ด้วยความที่มันเป็น meta ในเกมบุก ไม่ว่าจะเป็นยิงไกล หรือจะเป็นลูกเตะมุม หรือจะเป็นการเปิดโหม่งเนี่ย แผนนี้เลยทำได้ดีด้วยตัวผู้เล่นแบบนี้นะครับ อ่ะ มาดูกันก่อนสำหรับ 11 ตัวผู้เล่นของผมปีเตอร์ชไมเคิลแอชลีย์โคเดซยี่เฟอร์นันโด เอโร คาร์ลอส ซาบาโต เบอร์แคมชาบี้ อาดาซารี โรนัลโด ยูเซบิโอ ฟิโกนะครับ หลักๆเลยสำหรับแผนนี้เนี่ย ผมบอกเลยว่า 1 ตัวสำคัญในแผนนี้ก็คือชาบี้เอร์นันเดสนะครับ ลองมาหลายตัวแล้ว แล้วก็มีลูกเพจ มีคนดู มีเพื่อนร่วม Discord ของผมเนี่ย เอาไปลองหลายตัวแล้ว ถ้าไม่มีชาเวียหรือชาบี้เอร์นันเดสของเราเนี่ยนะครับ ไปไม่รอดกับแผนนี้ เป็น key man สำคัญด้วย vision ที่เยอะการจ่ายบอลที่ดีนะครับ มันทำให้เกมตรงกลางไหลลื่นและเป็นตัวเชื่อมเกมเชื่อมบอลได้ดีมากๆนะครับ อีกตัวหนึ่งคือ ปีกซ้ายขวาของเรา นี่ก็อีกหนึ่งส่วนสำคัญเลย เพราะว่าถามว่า เอ้ย หลายคนถามว่าพี่ทำไมยังใช้อาดาซารีอยู่ทั้งๆที่จริงๆ พี่มีเอ็มบัปเบ้แล้วนะ ผมยังใช้อาดาซารีอยู่นะครับ เพราะว่าใน Manager เนี่ย ด้วยแผน 4-2-4 ปีกสองข้างมันไม่ใช่ปีกที่จะหุบเข้าในเพื่อจะมายิง แต่มันเป็นปีกที่ รอเล่นแล้วก็ครองจังหวะให้กับเพื่อนแล้วเปิดแล้วย้อนแล้วเติมยิงแถว 2 มากกว่าการหุบเข้าใน เอ็มบัปเป้ชอบหุบเข้าในไปเล่นแทนกองหน้านะครับ ส่วนอาดาซารีจะเล่นริมเส้น เปิดดีครองบอลแล้วก็เสียบอลยาก เหลือเชื่อนะว่าเอ็มบัปเป้เนี่ยเสียบอลง่ายกว่าอาดาซารีใน Manager เพราะผมลองแล้ว แล้วก็ใช้มันหล่นมา ผมทดสอบแล้วนะครับเอ็มบัปเป้ วันเดียว 50,000 แต้มที่หล่นกับเอ็มบัปเป้ด้วยแผนเนี้ย โดยปกติแล้วเนี่ยเต็มที่ก็10,000 20,000แล้วก็เอาคืนมาได้ เมื่อวานกว่าจะกลับมาได้ นานมากๆ ส่วนตำแหน่งอื่นๆเนี่ยผมว่ามันใช้ทดแทนกันได้ อย่างซ้ายจะไปใช้เตโอ108ก็ได้ ขวาจะใช้ฮาคิมิก็ได้ กองหลังเนี่ยได้หมด ส่วนตรงนี้จะไปใช้จูเบอร์ลิงแฮมก็ได้ แต่ต้องมีชาบี้เอร์นันเดส และถ้าให้ดีขอให้มีลูฟิโก้ไปด้วย 4-2-4 ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูแท็กติกกัน ไม่มีหลอกนะฮะแท็กติกไม่เคยหลอกแท็กติกคนดูเลยจริงๆเนี่ย เมื่อกี้เนี่ยเพิ่งจะหล่นมาอีก ดูดิ บวกที่ 6,500 ลบที่ 10,000 โอ้เหลือจะเชื่อเพิ่งจะหล่นมาเมื่อกี้เลยฮะก่อนจะอัดคลิปเมื่อสักครู่นี้นะแต่ว่าได้ใช้แผนนี้นะเมื่อกี้ผมไปลองอีกแผนหนึ่งผมไปลอง 4-3-3 Attack มานะครับก็ลองไปเรื่อยๆจนกว่าช่วงสัก 4-5 วันสุดท้ายเราจะได้รู้ว่าแท็กติกไหนเล่นได้บ้างเล่นไม่ได้บ้างเพื่อจะเอามาคุยกับคนดูนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยที่ก่อนที่จะหล่นมาเนี่ยก่อนที่จะหล่นมาอยู่อันดับ 8 อันดับ 9 หล่นมา 50,000 อีกแล้ว เหลือเชื่อ นะฮะหล่นมา 50,000 อีกแล้วเช้านี้นะครับไปดูแท็กติกกัน Build up การขึ้นเกม Speed 2 Passing Distance 1 Balance แล้วก็ฟรีถามว่าทำไมผมปรับ Balance จริงๆ ปรับ Attack ก็ได้แต่ความที่เป็น Balance เนี่ยมันไม่ได้โหมบุกหนักหรือว่าดันขึ้นสูง เพราะว่าบางทีเนี่ยฝั่งตรงข้ามตัดบอลเราได้ในเกมที่เราครองบอลไม่ดีเราจะโดนสวนกลับแบบ2ทีเท่านั้นนะครับเขาตัดบอลปุ๊บ จ่ายทีเดียวทะลุกองหลังเลยนะแต่ถ้า balance เนี่ยมันยังมีบางจังหวะยังมีตัวตรงกลางคอยสกรีนบอลให้นะฮะไม่ว่าจะเป็นชาบี้เอยหรืออะไรเอยเนี่ยออกไปสกรีนบอลให้1จังหวะก่อนแล้วมันก็ชะลอเกมฝั่งตรงข้ามได้ส่วน speed ความเร็ว อยู่ที่จังหวะของเกมด้วยพยายามดูจังหวะของเกมเกมนั้นว่าเฮ้ยเกมนี้ฝั่งตรงข้ามเข้าบอลเราเร็วหรือช้าเราค่อยๆเคาะดีไหมเราเสียบอลบ่อยไปเราค่อยๆเคาะดีกว่าหรือเราจะเล่นแบบติดชึ่งเลย4เลย3เลยป๊อปป๊อปป๊าเข้าไปยิงเลยอันนี้แล้วแต่จังหวะของเกมนะครับตำแหน่ง positioning เป็นฟรีนะฮะ offense ครับเกมโจมตีเกมบุก passing tendency หรือ อัตราการส่งนะอัตราการส่งผมปรับ1เพราะอะไรแผนนี้1มันก็ส่งกันเยอะอยู่แล้วแล้วถ้าเกมไหนมันเริ่มครองบอลเยอะเกินไปหรือว่าเอาบอลเลี้ยงไปกับตัวเยอะเกินไปคุณปรับ2ก็พอปรับ2ก็พอไม่ต้องไปถึง3นะครับ crossing นะ cross tendency คือโอกาสการเปิดบอลปรับไว้1ก็พอแต่ถ้าบางจังหวะบางเกมอยากจะโยนเข้าไปด้านในคิดว่าโยนแล้วดีเจอหลัง3หรืออะไรก็แล้วแต่ โยนก็ได้ปรับ2พอ shooting ปรับไว้2หรือถ้าคุณปรับ speed เป็น3คุณกลับมาปรับ shooting ไว้1นะครับ positioning เหมือนเดิมฟรีนะครับ defense pressure 2ความกว้างนะแรงกดดัน2ความกว้างของแผน1พอ aggression 2หรือจะปรับ3ก็ได้ในจังหวะที่อยากจะให้นักเตะช่วยกันแต่ทำไมถึงปรับ2บางทีปรับ1ด้วยซ้ำเพราะว่าแผน 4-2-4 เนี่ยถ้าปรับ3เลย มันจะมีการบีบ ตัวประกบ 2 คน มันจะทำให้ตำแหน่งเราหลุดหนักกว่าเดิม บางทีผมปรับ pressure 1 aggression 1 เลย แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ดูจังหวะดีๆ ดูจังหวะดีๆ แล้วก็บางครั้งเนี่ย ถ้าสมมุติว่าฝั่งตรงข้ามครองบอลหน้ากองหลังแล้วเนี่ย หน้าแผงกองหลังแล้วเนี่ย ถ้าเราปรับ pressure 2 บางจังหวะมันจะมีกองหลังตัวหนึ่งดันเข้าหาเขา ดันเข้าหาเขามันจะทำให้มีช่องว่างเกิดขึ้นและกองหน้าอีกฝั่งเนี่ยสอดเข้าไปแล้วโดนแทงทะลุช่องบ่อยครั้ง เราปรับ pressure 1 ก็ได้นะครับ ลองดูเพราะ pressure 1 เนี่ยมันก็จะพยายามถอยลงมา cover ถอยลงมา cover นะครับ อันเนี้ยลองดูว่าท่านผู้ชมเล่นแบบไหนนะครับ หรือว่าฝั่งตรงข้ามเล่นแบบไหนนะ หลักๆประมาณนี้เน้นย้ำกันอีกทีหนึ่งก็คือในส่วนของ ตรงกลางขอให้มีชาบี้จะดีที่สุดอาดาซารีเนี่ย ผมว่ามันยังเป็นโนหนึ่งสำหรับแผนนี้ของผมอยู่ แต่ถ้าใครสุลต่านแล้วตัวใหม่ล่าสุดดีมากโดนยิงมาแล้วกับมือริวาโดนะครับ ลองดูสายสุลต่านถ้าทุกท่านมีเงินลองเลยนะคะมาอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่อง member ของเรานะครับ มี 3 ระดับ ลูกกระจอกตัวตึงแล้วก็มือขวา ถ้าคุณอยากได้แท็กติกแบบนี้เร็วเนี่ยนะครับ สามารถสมัครเป็น ตัวตึงขึ้นไป คุณจะเห็นเลยว่ามันมีแท็กติกอยู่ใน ชุมชนของผมอ่ะผมเปิดให้ดูนะครับ อันนี้คือชุมชนของผมนะ เนี่ยชุมชน YouTube ของผม เนี่ยเมื่อคุณเข้ามาถ้าคุณเป็นตัวตึงเนี่ย คุณจะเนี่ยเข้าห้องซ้อม Free Fire ก็ได้ แล้วก็เนี่ยคือแท็กติกที่ผมวางไว้ให้นะครับ คุณสามารถเลื่อนดูได้เลยเนี่ยแท็กติกเหมือนกันเลยครับ แบบที่ผมบอกเลย ถ้าคุณอยากได้แท็กติกเร็ว หรือคุณอยากจะให้มาดูทีม หรืออะไรก็แล้วแต่สมัครเป็น member ตัวตึงเดี๋ยวจัดให้นะฮะ เดี๋ยวจัดให้นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยชอบคลิปแบบนี้ ลองคอมเมนต์กันหน่อยว่า เอ้ย คุณว่ามันล็อกผลเยอะจริงไหม หรือแผนเกี่ยวข้องหรือเปล่า ผมเห็นมีดราม่าอยู่เฮ้ยคุณแผนมันก็ไม่เกี่ยวหรอก มันอาจจะล็อกผล หรือตัวคุณเยอะเกิน ตัวคุณดีเกินมันก็เลยชนะ ว่ากันไปลองพิมพ์คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ หวังว่าพื้นที่ในช่องของผมจะเป็นพื้นที่ที่พูดคุยกันอย่างมีสีสัน แล้วก็เป็น community ที่แลกเปลี่ยนความคิดเห็น แลกเปลี่ยนสิ่งใหม่ๆ แล้วก็ความรู้สำหรับ FIFA MOBILE กันแล้วกันนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ